เดี๋ยวเราเข้าไปในหมู่บ้านทางนี้นะครับอันนี้คือเหมือนเป็นสะพานที่เพิ่ง สร้างใหม่นะครับผม ยังสร้างได้ไม่นานเห็นไหมยังมีผ้าแดง ผูกไว้ตรงนี้เลยครับ ข้างๆตรงนี้นะครับมันเป็น เรียกว่าลำธารก็ได้ลำธารหรือว่าแม่น้ำนะครับแต่ไม่ลึก เห็นไหมมีคน กำลัง จับปลาอยู่นะครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับผม หมู่บ้านนี้คือ เก่าแก่มากนะครับผม มี อายุมากกว่าหกร้อยกว่าปีนะครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านโบราณหมู่บ้านเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นนะครับเป็น บ้านหลังใหม่นะครับที่สร้างใหม่มา เดี๋ยวเราไปดู บ้านเก่านะครับ บ้านเก่าก็เดี๋ยวก็ ข้างหน้าแล้วขวาไปก็เจอแล้วนะครับผม นี่ในหมู่บ้านนะครับเขาก็จะมี ไฟนะครับผมตอนกลางคืนนะครับ ก็เปิดไฟสว่างอยู่ ส่วนตรง ตรงข้างหน้านะครับมันเป็น ศาลานะครับสร้างไว้ให้ คนในหมู่บ้านมานั่งพักนะครับผม เรามาดูป้ายตรงนี้กัน อันนี้คือ อ๋อป้ายที่เขาสร้างสะพานกันนะครับผมบริจาคเงินมาสร้างสะพานที่เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านนะครับ ใครบริจาคเงินเท่าไหร่ ก็ระบุไว้ตรงนี้เลยครับ นี่ข้างหน้าก็เป็นบ้าน หลังใหม่นะครับ ในหมู่บ้านนะครับพวกสายไฟก็ไม่ได้เหมือนอยู่ในเมืองนะครับผม อยู่ในเมืองใหญ่ก็ สายไฟก็ไว้ใต้ดินนะครับ นี่เดี๋ยวไปอีกหน่อยหนึ่งเราก็ เจอบ้านเก่าแล้วนะครับ ทุกคนข้างหน้าเห็นไหม มี ต้นไม้ใหญ่อ่ะ น่าจะสองร้อยกว่าปีนะครับดูแล้ว นี่บ้านเก่าอยู่ ซ้ายมือตรงนี้นะครับผมมี ทั้งหมด เอ่อ ทั้งหมดน่าจะประมาณห้าสิบกว่าหลังนะครับ นี่ให้ทุกคนดูหน่อยนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็มีรถไถนะครับ ยี่ห้อตงปังหงนะครับผม รถไถยี่ห้อจีนนะครับผมยี่ห้อนี้มีชื่อเสียง เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน เนี่ยบ้านเก่าเลย อยู่ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเราไปดูป้ายที่อยู่ข้างหน้าหน่อยครับ ข้างหน้าตรงนี้มี ป้ายเสาหินนะครับตั้งอยู่ อยากรู้ว่ามันคือ ป้ายอะไรไหมครับ เฮ้ยมานี่แล้วทุกคน มีน้ำไหลผ่านในหมู่บ้านด้วยอ่ะ สงสัยเป็นน้ำที่มาจาก ภูเขานะครับผม ดีมากเลย แต่ข้างในอ่ะมีขยะ ต้องทำความสะอาดนะ นี่ทุกคน อันนี้คือป้ายเก่านะครับผมให้ทุกคนดูลายหน่อย เก่าแก่มากนะครับ แล้วตรงนี้เขามีชื่อด้วยนะครับผม ต้าชิงเฉียนฟง ก็เป็นช่วงสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ คนในหมู่บ้านนี้ไปสอบโจหงอนนะครับ เขาก็สอบติดแต่ไม่ใช่โจหงอน เรียกว่าจิ้นซื่อหรือว่าจีเหยินนะครับผม ก็เอาป้ายไว้ตั้งตรงนี้ แสดง ความยินดี ภาคภูมิใจอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะแต่บางที มันเก่าแล้วอ่านไม่ค่อยออกนะครับผม นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันคือคนในหมู่บ้านนี้ครับ มีคน ที่ไปสอบจงหวนเยอะมากเลยนะครับ ต้าชิงถงจื้อรัชสมัยถงจื้อนะครับ ไปสอบจงหวนติดอันดับที่เท่าไหร่ ข้างหน้าก็ยังมีนะทุกคน ตรงนี้ยังมีป้ายอีก สี่อัน ก็ไป เป็นคนที่ไปสอบจงหวนเหมือนกันนะครับ สมัยราชวงศ์ชิง ก็ยังมี ภาษาจีน อยู่ตรงนี้นะครับผมบอกอยู่ว่าปีไหนใครไปสอบจงหอน โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นศาลาเก่าแก่นะครับผม สร้างขึ้นมาน่าจะ สามสี่ร้อยปีแล้วนะครับ บ้านเก่ามากนะครับผมเป็นศาลาในหมู่บ้าน มาดูลายตรงนี้ สวยงามมากเลยครับ อันนี้ก็สวย ดูเก่าแก่มากนะครับ ทำได้สวยครับ อยากรู้ว่าข้างในคืออะไรไหม อันนี้มันจริงๆมันเป็นศาลเจ้านะครับ ตรงนี้บูชาเจ้าพ่อกวนอูนะครับ ยังไง องค์เก่า เจ้าพ่อกวนอู ข้างหน้านี่เป็นศาลา ให้ทุกคนดูข้างข้างบนหน่อยนะครับข้างบนก็เป็นไม้นะครับ เอาไม้มาทำ ก็สูงอยู่นะสูงน่าจะประมาณ เจ็ดแปด เมตรอ่ะ สวยงามมากเลย ของเก่าแบบนี้ มาดูหน่อยอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นลายนะครับสวยงามเลย อันนี้ถือว่าเป็น สัญลักษณ์ในหมู่บ้านนี้นะครับ ศาลาเก่าแก่ ข้างบนนะครับตรง ตรงเสาอ่ะมันยังมีลายอยู่เป็นดอกไม้นะครับ ฝีมือสุดยอดนะครับคนสมัยก่อน นี่แหละ อันนี้คือทางเข้าไปหมู่บ้านของ เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนยังไม่ได้สร้างบ้านใหม่ที่อยู่ข้างนอกนะครับ เขาก็สร้างบ้านติดกันแล้วก็ทางเข้าจะมีทั้งหมดสามทางนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ป้องกันศัตรู คนมาลุกลานอะไรต่างๆนะครับ นี่ประตูเขาใช้ก้อนหินมาทำนะครับ ก้อนหินหมดเลยอันนี้ก้อนหินใหญ่ นี่เข้ามาข้างในนะตรงข้างๆนะก็มี หินนะครับผมวางไว้ตรงนี้เพื่อให้คนในหมู่บ้านมานั่งพักนะครับ อันนี้ก็เป็นลาย ที่สวยงามนะครับ บ้านเก่าแก่เนาะ นี่ข้างหน้าตรงนี้นะครับมันเป็นย่าน บ้านเก่านะครับผม มีห้าสิบกว่าหลัง ข้างบนนะครับ มันก็ยังมีพวกลายด้วยนะครับผมสร้างได้สวยงามมากอ่ะ แต่ว่ากล้องเรามันขยายไปใกล้ไม่ได้นะครับ ให้ทุกคนดู ได้ แค่นี้นะครับผม สวยอะ สมัยก่อนคนสร้างบ้านนะครับเขาจะออกแบบได้สวยงามมาก ไม่เหมือนทุกวันนี้นะทุกวันนี้ก็ออกแบบสวยนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนเน้นแบบ วัฒนธรรมมากกว่า นี่หน้าต่างตัวนี้นะครับ ก็เก่าแก่นะครับผมมีพวกดอกไม้ ลายสวยงาม บ้านหลังนี้ก็เก่านะมีทั้งหมดสองชั้นเลยทุกคนดู สูงน่าจะประมาณ หกเจ็ดเมตรอ่ะ นี่ข้างบนนะครับ ตรงนู้นอ่ะสีสีขาวนะครับมันเป็น ลายนะครับลายตอกเหมยหรือว่าพวก นกอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านเก่าแก่ ข้างบนนะครับมีบ้านแรกที่นะครับบ้านแรกที่หนึ่งศูนย์แปด เออ ประตูมีสองชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะครับผม คือที่นี่บ้านเก่าเหลือเยอะ เยอะมากเลยนะครับ นี่แต่แต่ก่อนนะครับ หน้าต่างจะเป็นแบบนี้นะครับผม มันไม่ได้ใหญ่นะครับผม กว้างน่าจะสี่สิบนะครับ สูงก็หกสิบ เซนติเมตร ข้างบนนะใช้ อิฐมาทำ เอาตินมาอัดเป็นก้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านเก่าแก่ นี่หลังนี้บ้านเก่านะ เห็นมี คนตาอยู่ในบ้านนะครับ ให้อาหารไก่ นี่ฮาว ไม่ได้ยิน <laughs> นี่ภายในบ้านนะ เก่ามากเลย ข้างในจะเป็นแบบนี้ ยังมีคนพักอาศัยอยู่可以参观一下吗？可以看一下吗？ไม่ได้ยิน ให้ทุกคนดู可以参观一下吗？
这这我呢？
อันนี้ด้า เมื่อกี้คนตานะครับ ไม่อนุญาตให้เราเข้าไปชมข้างใน เพราะว่าเป็นบ้านของเขานะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราดูภายนอกก็ได้นะครับผม นี่อันนี้คือ ซอยไม่ได้แบบ ใหญ่นะ กว้างประมาณสองเมตร ทำไมเขาเรียกว่า เอ่อหมู่บ้าน石头石头ก็แปลว่า หินนะครับผม หมู่บ้านหิน เพราะว่าที่นี่หินเยอะ ก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านหิน เนี่ยบ้านเก่านะครับ ยังมีคนพักอาศัยอยู่ข้างในนะ ส่วนมากเป็น คนแก่นะครับ วัยรุ่นไม่ค่อยพักอยู่ในบ้านแบบนี้แล้ว ส่วนมากก็ หาเงินมาสร้างบ้านใหม่หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็บ้านเก่า บ้านใครอยู่นี่นะครับ มาเที่ยวตรงนี้เหลือแต่ความทรงจำ มันก็น่าถ่ายรูปนะครับผม ใส่ชุดจีนโบราณมาถ่ายรูปตรงนี้ สายไฟเยอะนะครับผม แต่ก่อน สามสิบสี่สิบ กว่าปีที่แล้วยังมีคนพักอยู่ข้างในนะ เพราะว่า สามสิบสี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ก็ทุกบ้านเพิ่งมีไฟกัน ก็เลยถ้าสายไฟมาถึงที่นี่ก็คือแต่ก่อน ยังพักอยู่ที่นี่กัน ยังไม่ได้ย้ายไปที่อื่นนะครับ นี่อันนี้ก็ เก่าสร้างได้สวยนะครับ โอ้ดอกไม้อันนี้สวยมากเลยอะ ดอก ดอกหงอนไก่เหรอ ดอกไก่งอน สีแดงอ่ะ สวยมากเหมือน สวยจนเหมือนเป็นของปลอมไหมเนี่ย ดูเหมือนของปลอมเลยนะ แต่มันสวยจริง สีแดง แต่ว่ากลางคืนนะ สีแดงเรารู้สึกว่าหลอนนิดนึง คือบ้านเก่าแก่แบบนี้นะครับ ไฮไลท์อ่ะ จะอยู่ข้างบนนะครับ เห็นตรง ข้างบนไหมที่ตรงเป็นหลังคา เขาจะ สร้างอะไรให้มันยืดออกมาแล้วก็เป็นลายสวยงามมากเลย นี่ บ้านเก่าของ คนจีนสมัยก่อนนะครับ ก็ มักจะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็เป็น บ้านใหม่นะครับ มีคนพักอยู่ข้างในนะครับผม สร้างใหม่ เนี่ยนี่คือบ้านเก่า ข้างใน ไว้ของนะครับ เก่าแก่มาก นี่คือเลี้ยงไก่นะครับทุกคน ยังเลี้ยงไก่มา ถ้าเทศกาล หรือว่าเราอยากกินไก่ก็เชือดไก่นะครับ เลี้ยงเอง จำเป็นก็ต้องกิน ถ้าไปซื้ออย่างเดียวนะ มันก็ต้องใช้ตังค์อ่ะ แต่คนที่อยู่ในหมู่บ้านแบบนี้นะครับ รายได้ไม่ได้สูงมากนะครับผม นี่ อันนี้ซอยเล็กๆ คลาสสิก แต่ก่อนนะ มาเที่ยวหมู่บ้านแบบนี้ผมนึกถึงแต่ก่อนยี่สิบสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ตาม ชนบท บ้านนอกของจีนนะครับ คือ คนเยอะมากทุกคนอยู่บ้านทำไร่ทำนากันนะครับ แออัดเวลา เวลาช่วงเย็นมาก็ทุกคนก็ เริ่มทำกับข้าวกันแล้ว ทำกับข้าวเสร็จแล้ว ก็ถ้าเป็นเด็กๆที่ยังเล่นอยู่ข้างนอกก็พ่อแม่ก็ ตะโกนเรียก กลับมากินข้าวได้แล้ว ลูกอะไรประมาณนี้ แต่ทุกวันนี้ ไม่มีแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นบ้านเก่านะครับ ยังมีคนพักอยู่ข้างใน รุ่นเก่านะบางทีผม ใช้ภาษาจีนกลางคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะเขาใช้สำเนียงท้องถิ่น ไม่ใช่ทุกคนนะสามารถพูดภาษาจีนกลางได้หมด เขาจะมีสำเนียงท้องถิ่นของเขา บ้านก็พังทลายนะครับผม แต่ข้างบนพวกเสาก็ยังสวยอยู่เลย ที่มันมีลาย ไก่ขัน เลี้ยงไก่เยอะ นี่ ข้างหน้าก็ยังมีคนพักอาศัยอยู่นะครับ นี่ไก่ แมว แมว นี่แมว น่ารักไหม มันกลัวเรา แมว อายเหรอ นี่เหมือนบ้านหลังนี้ยังมีคนพักอาศัยอยู่ข้างในนะครับ ได้ยินเสียงอยู่ พวกกำแพงนะครับ เหมือนแตกร้าวอ่ะ อันตรายนะพักอยู่ในบ้านแบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นบ้านเก่านะ แต่ส่วนมากเขาก็ล็อกไว้ไม่ให้เข้าไปข้างในนะครับ เนี่ย ไอ้ตรงสองอันที่อยู่ข้างบนอ่ะ มันยืดออกมาเป็น เหมือนเป็นตอกบัวตันนะครับ ลายเป็นตอกบัวตันอ่ะ สวย เงียบมากเลย ทุกคนเป็นไงบ้าง หมู่บ้านเก่าๆเงียบๆแบบนี้ ไม่ค่อยเห็นมี ใครเดินผ่านเลยนะ เพราะว่าส่วนมากก็ ขยายหมู่บ้านไปสร้างบ้านที่อยู่ ข้างนอกหน่อยแล้ว เพราะว่าที่นี่ ถ้าจะ ทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ ตอนนี้รัฐไม่ให้นะครับ เพราะมันกลายเป็นเอ่อ ของเก่าไปแล้วนะครับผม ทำไมที่นี่เขา มีบ้านเก่าแก่แบบนี้ เพราะว่าแต่ก่อนที่นี่เป็นทางที่จาก กุ้ยเหลียนไปสู่ เอ่อ มณฑลหูหนานนะครับ เป็นทางผ่าน เขาก็เลยเจริญนะครับ ค้าขายเดินทางผ่านก็ต้องผ่านแถวนี้กันนะครับ ก็เลยที่นี่เคยเจริญ เอ่อมาช่วงหนึ่งนะครับ แล้วคนที่นี่นะครับ เป็นคนที่อพยพมาจาก มณฑลซานตงนะครับ เพื่อลงมาภาคใต้ หลบหนีศึกสงครามนะครับ มาปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับผม คนที่นี่อ่านหนังสือเก่ง แล้วก็มี สามสิบกว่าคนนะครับ ไปสอบจอหงวนนะครับ แล้วก็ได้รับตำแหน่งเป็นขุนนาง นายอำเภออะไรต่างๆ สุดยอดมาก ทำไร่ทำนาไปด้วยกัน อ่านหนังสือไปด้วยครับ นี่ ข้างหลังตรงนี้นะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงห่านไหมครับ เสียงห่าน ห่านตัวใหญ่นะ อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> จะออก จะออกไข่เหรอ บ้านที่อยู่ข้างหน้านะครับผมมีคนออกมา ไม่ใช่ไฟไหม้นะครับ กำลังทำกับข้าวอยู่ หุงข้าวนะครับ นี่นี่คือบ้านใหม่นะครับ ส่วนมากก็พักอยู่ในบ้านใหม่แบบนี้กันแล้ว บ้านเก่าไม่มี ไม่ค่อยมีคนพักอยู่ข้างในแล้ว เงียบสงบดี แต่บางทีมันเงียบเกินไปนะครับ ไม่ค่อยหนาวนะ อากาศ ตอนนี้ก็ เหมือนอยู่อีสานของไทยนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศา อันนี้ก็บ้านเก่านะครับ ห้องเก่า แต่ก่อนนะ คนเขาก็พักอยู่ในบ้านแบบนี้กัน ว้าว บ้านหลังนี้คลาสสิก ส่วนข้างหน้านะครับ ก็เหมือนเป็นศาลบรรพบุรุษนะครับผม ได้ ทำใหม่ ซ่อมแซมบูรณะใหม่นะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะ เขาเรียกว่าชื่อสื่อชือนะครับ เหมือนเป็นศาลบรรพบุรุษเลยนะครับ แล้ว คนใน ตระกูลนี้นะครับ มีคนได้รับตำแหน่งเป็นขุนนางนะครับผม ก็เลย ตั้งชื่อ ศาล เรียกว่าชื่อสื่อชือ ชื่อสื่อเหมือนเป็นตำแหน่งนะครับผม ตำแหน่ง ข้าราชการ อันนี้เขาทำใหม่นะครับ ส่วนซ้ายมือตรงนี้ซานตงซื่อเจ๋อ บ่งบอกถึง คนในหมู่บ้านนี้เขาอพยพ มาจากมณฑลซานตงภาคเหนือของจีนนะครับ ข้างในก็ ส่วนมาก ทำใหม่นะครับ ว่างๆเลยไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับผม เมื่อกี้นะผมพาทุกคนเข้าไปชม ในหมู่บ้าน สือเถาหรือว่าหมู่บ้านหินแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็ออกมาจากหมู่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูหน่อยว่าทุกคนอยากรู้ไหมว่าคนในหมู่บ้านนี้รายได้มาจากไหนไหมเดี๋ยวให้ดูนะครับผมอันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านนะครับข้างหลังมันเป็นป้ายใหญ่นะครับเขียนว่าสือเถากู่ชน หมู่บ้านเก่า สือเถาแล้วหมู่บ้านเก่าหินนะครับผมอันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็อยู่ตรงทางเข้าทั้งสองฝั่งทั้งสองทั้งสองข้างนะครับเขาก็จะเป็นไร่นานะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันว่าที่นี่เขาปลูกอะไรกัน ตอนนี้เวลาที่จีนนะครับก็ จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับผม หมู่บ้านอยู่ข้างในนะครับผมคือ เหมือนล้อมรอบด้วยภูเขาเลยผมว่าฮวงจุ้ยที่นี่เขาดีมากนะครับ ทุกคนเห็นข้างหน้าไหมครับ อันนี้คือส้มนะครับผมส้มที่ กวางสีนะครับ หรือว่ากวางสีกวางตุ้งมณฑลหูหนานเจียงซีมณฑลเจียงซีสี่มณฑลนี้มีชื่อเสียงนะครับ ก็รายได้หลัก ของหมู่บ้านนี้นะครับ ก็มาจากผลไม้เหมือนกันนะครับหมู่บ้านนี้คนปลูกส้มเยอะนะครับ ส้มที่นี่สวยมากเลยนะผมว่าเอาไปขายแล้วมันได้ราคา สูงนะครับผม แต่ละลูกมันสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะดูเขายังไม่ได้เก็บนะครับ โอ้น่ากินมากนะครับผม ผมว่าถ้าทุกคนมาเที่ยวจีนนะแนะนำทุกคนมา ซื้อส้มกิน ไม่ค่อยมีแบบร่วงนะ สวยงามมากเลย สวยอ่ะ ได้ราคาดีแน่เลย อันนี้คือทางไปหมู่บ้านนะครับข้างหลังมันเป็นภูเขา เห็นไหมตอนนี้เวลาที่จีนนะครับ เอ่อจะห้าโมงเย็นแล้วนะผู้ปกครองถ้าที่อยู่บ้านนะเขาก็ไปรับเด็ก กลับบ้านกัน ก็ เอ่อเลิกเรียนแล้วนะครับผม เนี่ยประมาณแบบนี้นะครับ